ตำนาน ศรัทธา ความเจื้อ อดีตกาล สู่ปัจจุบัน พุทธสถานพระเจ้ากือนา เป็นแหล่งโบราณสถานที่สำคัญของตำบลเวียงเหนือ ตามตำนานเล่าว่า พระเจ้ากือนา กษัตริย์องค์ที่หกแห่งราชวงศ์เม็งราย ทรงครองราชย์ในพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เมื่อแรกประสูติมีพระนามว่า ท้าวตื้อนา เพราะว่าบ้านเมืองสงบร่มเย็น ปราศจากสงคราม ข้าวป่าอาหารอุดมสมบูรณ์ พอเจริญวัยขึ้นได้พระราชนามว่า กือนาธรรมิกราช เมื่อว่างจากราชกิจ ทรงเสด็จมายังเมืองเชียงแสน และเดินทางโดยเรือ มาตามลำน้ำกก ทรงแวะประทับแรมบริเวณริมฝั่งแม่น้ำกก และสร้างเมืองใหม่เรียกว่า เวียงกือนา และสร้างพระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่กือนา ประดิษฐานฮือเป็นที่เคารพสักการะแก่ผู้สัญจร และผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำกก เมื่ออาณาจักรโยนก และล้านนาล่มสลาย เวียงกือนาจึงกลายเป็นเมืองร้าง บ่มีผู้คนอาศัยอยู่ นอกจากนี้ยังมีการขุดพบต้นไม้ยางขนาดใหญ่อายุนับร้อยปีบริเวณน้ำกกใกล้กับโบราณสถานพระเจ้ากือนา และได้นำมาตั้งไว้ที่พระเจ้ากือนาเพื่อไว้ให้สักการะบูชา ภายในบริเวณโบราณสถานพระเจ้ากือนา ยังแสดงเรือไม้ตะเคียนโบราณขนาดใหญ่ ที่เจ้าบ้านช่วยกันขุดขึ้นมาจากแม่น้ำกก และนำมาจัดแสดงให้ประชาชนได้ชมความสวยงามและสักการะบูชา